นิทานไทย
เจ้าชายต้องสาป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีราชินีที่ชื่อทรินิตี้ นางเป็นราชินีที่กล้าหาญและนำอาณาจักรรุ่งเรืองหลายสิบปี ประชาชนรักนางและชื่นชมนาง เมื่อเวลาผ่านไปราชินีเริ่มทะนงตัวและเริ่มเชื่อว่านางไม่มีทางแพ้ ท่านราชินีอาณาจักรใกล้ๆเสนอสันติ มันจะทำให้ทั้งสองอาณาจักรสงบสุข
แน่นอนอยู่แล้ว พวกนั้นต้องเสนอสันติ พวกมันต้องกลัวความสำเร็จของข้าแน่ เพราะว่าข้าได้สร้างความสำเร็จด้วยตัวเอง ใช่ท่านแม่ ท่านชนะการรบมาหลายครั้งมากมายง่ายๆเลยด้วย <laughs> ใช่เลยออดรีลูกแม่ แม่ทัพบอกพวกนั้นว่าเราจะเลือกเวลาเจรจาสันติ พวกนั้นจะต้องไปด้วยถ้าอยากจะสงบสุข ท่านแม่ ท่านกล้าหาญและท้าทายมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าจะเชื่อว่าท่านชนะการรบอย่างง่ายดายนั้นมันผิดนะเพคะ ท่านมีกองทัพใหญ่ ท่านเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ แต่โชคชะตาชักจูงพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่ความกล้าเท่านั้น
เจ้าหญิงซาแมนตาเป็นเจ้าหญิงคนเล็กของอาณาจักรและไม่เหมือนออดรีพี่สาวของนางซาแมนตาพูดตามความจริงเสมอและมักจะเรียกสติแม่ของเธออยู่เสมอ
มีแต่พวกอ่อนแอเท่านั้นที่จะเชื่อในโชคชะตา
วันนั้นเองในสวนของอาณาจักรเกิดความโกลาหลขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนเดี๋ยวเจ้าว่าไงนะโอ้เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นนะ
รีโมไอ้คนที่คุยกับตัวเองนี่ใครกันน่ะ
เขาไม่ได้มาจากอาณาจักรของเราครับเจ้าหญิงหม่อมฉันถูกเรียกมาตรวจเขาแต่ไม่เห็นว่าเขามีอะไรผิดปกติ ยกเว้นแต่ว่าตัวเขากำลังเรืองแสงมีแค่คำอธิบายเดียวก็คือเขาโดนสาป อ่ะโอ้เจ้าน่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่แย่และ สวยที่สุดที่ข้าเคยเจอเลยกล้าดียังไงมาว่าเจ้าหญิงของเราแย่อะไรนะข้าพูดแบบนั้นตอนไหนกันนี่เจ้าจะหยิกข้าทำไมเนี่ย แต่ว่าข้าไม่ได้แตะต้องเจ้าเลยนะพาข้าไปที่ภูเขาแอคคลาทิสมันเป็นทางเดียวที่จะเอาชนะพ่อมดได้ ภูเขาแอคคลาทิสเหรอพ่อมดเหรอเฮ้ยมันแย่มากแย่มากๆเลย
ฮะ
เจ้าหญิงชายแปลกเมื่อกี้เหมือนจะโดนพ่อมดสาป เขากินและนอนไม่ได้
ไอ้พ่อมดร้ายนั่นมันทำร้ายมันหลายอาณาจักรแล้ว ท่านแม่ เขาแอคคลาติสคืออะไรล่ะคะ มันเป็นสถานที่ที่สิ่งวิเศษมากมายอาศัยอยู่และเหมือนพ่อมดนั่นล่ะพวกมันไม่เป็นมิตร หลายปีมานี้ทหารดีๆมากมายที่ต้องไปตายที่นั่นเพราะจะล่าพ่อมด ข้าเกรงว่าเราจะช่วยเขาไม่ได้หรอกนะ เขาอาจจะโดนสาปแต่อย่างน้อยเขายังไม่ตาย และภูเขานั่นมันไม่ใช่ที่ที่เขาควรจะไป
ท่านราชินีภูเขานั่นนับถือจิตวิญญาณที่เต็มเปี่ยม ในสมัยก่อนว่ากันว่าเมื่อคนสองคนสามัคคีกันสองคนจะกลายเป็นวิญญาณเดียว ทางเดียวที่สองคนจะกลายเป็นวิญญาณเดียวก็คือการสมรส ถ้าชายคนนั้นแต่งงานกับใครเขากับคู่รักจะเข้าภูเขาไปหาพ่อมดได้โดยที่ไม่หลงทาง
เป็นคำแนะนำที่บ้าจริงๆ ข้าไม่ยอมให้ใครจากอาณาจักรของข้าไปแต่งงานกับชายแปลกๆนั่นแล้วเข้าป่าไปหรอกนะ มันอันตราย ข้าจะแต่งงานกับเขา <gasps> ท่านแม่ข้าเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักร พ่อมดคนนี้จะต้องพ่าย และมันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะออกตัว ข้าฝึกมาเพื่อรบ ข้าปกป้องชายคนนั้นแล้วเอาชนะพ่อมดได้นี่คือโชคชะตา เอ้า เจ้ากับโชคชะตานี่ยังไงนะ
ราชินีทรินิตี้กับเจ้าหญิงออดรีพยายามทุกอย่างเพื่อจะบอกให้นางเชื่อแต่ซาแมนตาตัดสินใจแล้ว พิธีเกิดขึ้นแบบสั้นและเรียบง่ายการสมรสทำให้ทั้งสอง เป็นคู่ครองกัน ราชินีเศร้าที่เจ้าหญิงออกจากวังไป ที่ภูเขากับสามีใหม่ของเธอใช่ใช่ใช่เราเข้าป่ามาแล้ว บอกหน่อยสิเจ้าหญิงว่าทำไมเจ้าไม่ต้องการคบเพลิง ถ้าเจ้าไม่เลิกกัดข้าข้าจะจามแรงๆทำให้เจ้าไปที่อีกฝั่งของป่าเลย แล้วก็ใช่เราถึงไหนแล้วนะใช่ทำไมเจ้าไม่ต้องใช้คบเพลิงล่ะ
เพราะเจ้าเรืองแสงพอแล้วมั้ง
<laughs> แน่นอนเจ้าคือเจ้าหญิงและฉลาดด้วย
ขอบคุณนะ
ไม่ข้าไม่ได้หมายถึงแบบนั้นหรอก เฮ้ยเลิกกัดเถอะน่าเฮ้อ คืนหนึ่ง ตอนที่เจ้าหญิงกลับมาจากบ่อน้ำใกล้ๆพร้อมกับน้ำนางตกใจที่เห็นซาลูแวนหลับลึก และมีอะไรแปลกๆและนางเห็นว่าแสงนั้น ออกมาจากมือของสามีนาง โอ้จมูกของเขานั้นไม่ใช่ที่ที่ดีที่จะอยู่เลย เขาจะจามแน่นอน
ออกไปจากสามีข้านะ
เจ้าหญิงขอละเราไม่ทำร้ายราชาซาลิแวนหรอกน่า
ราชาซาลิแวนเหรอ ใช่เจ้าหญิง เขาเป็นราชาของนิวแลนด์
มันเป็นดินแดนที่อยู่ไกลออกไปหลังหุบเขา มันอยู่ใกล้ๆบ้านของเรา ทะเลสาบพิกซี่ เราโดนพ่อมด ที่อยู่ใกล้ๆทำร้าย
เราได้รับพลังของเราจากราชินี และนางได้มันมาจากหินวิเศษ มันมีพลังมากมาย แต่พ่อมดขโมยมันไปจากบ้านเรา และตั้งแต่นั้นมาราชินีก็ป่วยเสมอ
เราไปหาราชาให้เขามาช่วยเขาใจดีเขาช่วยเราทันที หินวิเศษนั้นถูกส่งต่อมาโดยบรรพบุรุษของเรามีแต่เราที่จะทวงมันคืนได้เราเลยต้องเดินทางกับราชาพลังงานของเราลดลงเรื่อยๆเราต้องการพลังเพื่ออยู่รอดราชาเสนอให้เราอยู่ในร่างเขา
เมื่อเราไปถึงถ้ำพ่อมดเขาจะสู้กับพ่อมดและเราก็จะเอาหินนั้นกลับมาแล้วเขาจะสู้กับพ่อมดยังไงถ้าเขาไม่กินไม่นอนอะไรแบบเนี้ย
พิกซี่ไม่มีคำตอบ
เฮ้ย ข้าภูมิใจในตัวเขาคนคิดว่าเขาเป็นคนบ้าคนหนึ่งและเขาไม่ใส่ใจเขากล้าและแกร่งมากๆเลยนะเขาเอาชนะได้แน่นอน แต่เขาน่ะจะต้องรอดแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ข้าช่วยได้
ซาแมนตามีเพื่อนของเธอ ภูตน้ำ เธอเรียกภูตน้ำออกมา แล้วขอให้ภูตน้ำช่วยภูตน้ำคิดแล้วก็กลับลงไปในน้ำแล้วกลับออกมาพร้อมกับโคลนวิเศษซาแมนตาสร้างหม้อวิเศษแล้วขอให้พิกซี่นั่งอยู่ข้างในหม้อนั้น หม้อวิเศษมันให้พลังงานกับพวกพิกซี่พวกนั้นไม่ต้องเข้าไปอยู่ในร่างกายของราชาแล้ว
จำเอาไว้เจ้าหญิง ทางเดียวที่จะเอาชนะพ่อมดได้ก็คือการทำให้เขาเจอกับแสงสว่าง
เกือบบ่ายของวันต่อมาซาลิแวนก็ตื่นขึ้น โอ้ ว้าวเหมือนข้าหลับไปนานมากเดี๋ยวนะข้ากระพริบตาได้ข้าเอาชนะพ่อมดได้แล้วเหรอตอนนอนเนี่ยนะพิกซี่ได้หินกลับมาแล้วเหรอ
<laughs> ข้าอุตส่าห์คิดว่าสามีข้าฉลาดและหลักแหลมแล้วนะเจ้าพูดอะไรที่ทำให้ดูเด๋อทันที เรายังไปไม่ถึงถ้ำเลยราชาพิกซี่เนี่ยที่เจ้าเอาแต่ขู่ว่าจะจามแล้วหาบ้านใหม่ได้แล้ว ข้ารู้เรื่องพิกซี่และการที่เจ้าเสนอความช่วยเหลือข้าภูมิใจนะ
ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าข้าจะแต่งงานกับหญิงที่ดี
<laughs>
ไม่นานพวกเขาก็เข้าไปในถ้ำพ่อมดได้ ตอนนั้นก็บ่ายแล้วแต่ในป่านั้นมันมืดทึบมากเหมือนกับเป็นตอนกลางคืนทำไมถึงมืดจัง
คือป่ามันทึบและพิกซี่ก็เสียแสงของตัวเองไปน่ะ
ข้าจะต้องไปคนเดียว พิกซี่ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีแสง <laughs> ดูสิว่าใครมาน่ายินดีที่พวกเชื้อพระวงศ์มาถึงบ้านข้าดีแล้วที่เจ้าออกมาจากรังของตัวเองเอาหินวิเศษคืนให้กับพิกซี่เดี๋ยวนี้นะแล้วข้าจะให้อภัยเจ้าโอ้โอ้กลัวตายล่ะช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> น่ารักจริงๆเลยนะราชาสลิแวนราชาสลิแวนหยิบเอาบ่วงออกมาพยายามจะจับพ่อมดแต่เขาเอาแต่หลบการโจมตี
พูดบอกว่าการเอาชนะพ่อมดคือการทำให้เขาเจอกับแสงสว่าง มันคือพระอาทิตย์ แต่ป่ามันทึบเกินไป เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่แสงอาทิตย์เท่านั้น พิกซี่ก็มีแสงสว่างจ้าด้วย เจ้ามีพลังกว่าเขามากเพราะเจ้าจิตใจบริสุทธิ์ไงล่ะ เชื่อในตัวเองนะพิกซี่แล้วปล่อยให้หัวใจเจ้าส่องแสงที่สว่างที่สุดออกมา
อีกด้านหนึ่ง พ่อมดกำลังโจมตีราชาอย่างเต็มที่เฮีย <laughs> กลัวงูเหรอราชาพอได้แล้วถึงเวลาที่จะบอกลากันแล้ว
กล้าดียังไงเจ้าใช้พลังของเจ้าเพื่อตัวเองและเราไม่มีทางให้เจ้าชนะมันนี่เลย
พิกซี่รวมตัวกันแล้วส่องแสงสว่างมากที่สุด ซาเมนต้าวิ่งไปหาราชาสลูแวนแล้วปิดตาเขา แสงมันกลืนกินพ่อมดไม่ อาณาจักรนิวแลนด์ดีใจที่ราชากลับมาและพิกซี่ก็ดีใจที่ได้ราชินีกลับมา ราชาสลูแวนนั้น เขามีความสุขมากที่เขาเจอกับโชคชะตาของตัวเอง
ข้าเย่อหยิ่งมาโดยตลอดโชคชะตาของเจ้าทำให้เจ้าได้กลายเป็นราชินีที่กล้าหาญเจ้านอบน้อมและมั่นใจที่จะให้โชคชะตานำทางเจ้า เจ้าสอนข้าให้เป็นผู้นำที่ฉลาดและเป็นคนดีใช่แล้ว
อาณาจักรนิวแลนด์นั้นถูกปกครองอย่างรุ่งเรืองโดยราชาซาลูแวน และราชินีซาเมนต้าเป็นเวลาหลายหลายปี